สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวจอ Android กับรถ Audi TT นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ อันนี้เราก็ลงแอปต่างๆให้มากมายนะคะ ตัวนี้สามารถเข้ามาที่หน้าแอปได้นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการดาวน์โหลดฟังก์ชันไหนเพิ่มเติมแอปตัวไหนเพิ่มเติมก็เข้ามาที่ Play Store ได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็แค่ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ใส่ใส่ Gmail ลูกค้าเข้าไปได้เลยค่ะ ตัวนี้ทางร้านก็จะลง YouTube Vanced นะคะ จะเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าฟังกันยาวๆได้เลยนะคะ ปุ่มที่พวงมาลัยเดิมนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เหมือนเดิมนะคะ สามารถเลื่อนเพลงได้เหมือนเดิมค่ะ จากพวงมาลัยค่ะ โอเค YouTube ตัวนี้ถึงลูกค้าจะกดปุ่ม Home ออกค่ะ เขาก็ยังมีเสียงเพลงให้ลูกค้าฟังได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้งานเราก็กดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี เอ เอฟ Pay นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่เบอร์โทรศัพท์ลูกค้าเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกดูซีรีส์ดูทีวีออนไลน์นะคะ ก็จะมี Netflix นะคะ ลูกค้ามีรหัสก็เข้าไปได้เลยนะคะ Google Map สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ Spotify นะคะ ตอนนี้ทางร้านก็จะลงให้นะคะ ลูกค้าก็ลงทะเบียนใช้งานได้เลยนะคะ ไซจิกตัวนี้นะคะจะเป็น จี พี เอส แบบออฟไลน์ค่ะ แบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้นะคะ YouFix นะคะจะเป็นพวกดูหนังออนไลน์ค่ะ บี ที วี จะเป็นซีรีส์จีนเกาหลีไทยนะคะ สามารถดูได้เลยค่ะตัวนี้การใช้งานก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตที่ลูกค้าแชร์ด้วยนะคะ ตัวนี้แอปค้างหน้าจอเยอะๆให้กดค้างที่ปุ่ม Home นะคะ แล้วก็เคลียร์ทิ้งได้เลยนะคะ ตัวการเดินเรือตัวนี้จะเป็น Google Map นะคะ วิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถล็อกคลื่นได้นะคะ กดค้างได้เลย ถ้าลูกค้าต้องการคลื่นไหน เลื่อนได้นะคะ เดี๋ยวถ้าต้องการคลื่นนี้ก็กดล็อกคลื่นได้เลยค่ะ ปิดการใช้งานวิทยุกดตรงนี้นะคะ รุ่นนี้สามารถเล่นสองหน้าจอได้นะคะ ให้กดมาที่การเดินเรือค่ะ ปุ่มแยกหน้าจอจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยค่ะ สามารถฟังดูทั้งวิทยุแล้วก็ Google Map ไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใส่เกียร์ถอยด้วยนะคะ ซื้อกล้องถอยเพิ่ม ถึงเราจะเข้าเกียร์ถอยนะคะ เสียงเพลงที่เราเปิดทิ้งไว้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ไม่หายไปไหน โอเค ตอนนี้ลูกค้าก็ติด กล้องเพิ่มเลยนะคะ จะเป็นกล้อง เอฟ เจ็ดสิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวค่ะ ไม่มีหน้าจอนะคะ ต้องถอดเมมดูผ่านคอมค่ะตัวนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ